Be a perfect big family again. สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับ แล้วก็รวมไปถึงวันนี้จะเป็นการรีวิว Final Trailer นะครับผมของเรื่อง Evil Dead Rise นะครับทุกคน อันเนี้ยเป็น Official Final Trailer เลยนะครับผมที่ Rotten Tomato ให้คะแนนถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เอาละอย่ารอช้าไปดูกันเลย เอ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะทุกคน ผมขอแจ้งก่อนว่าผมจะต้องเปลี่ยนเสียง แล้วก็อาจจะมีบางฉากที่ต้องเซ็นเซอร์เลยทีเดียว ต้องใช้คำว่าเซ็นเซอร์เลยทุกคนเพราะอะไร เพราะว่า รุนแรงกว่าตัวอย่าง ก่อนหน้านี้เยอะนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะ ซึ่งแบบก่อนหน้านี้แค่ จะตัดไปแค่ฉากเดียวเอง แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เลยทุกคน คราวนี้คือแบบจะต้องเซ็นเซอร์เลย เพราะว่ามันดูน่ากลัวมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะบัญชีผมจะโดนแบนซะก่อนนะทุกคนนะ เอาล่ะ อย่ารอช้าไปดูกันเลยทุกคน
What is this?
Shall now commence reading aloud the Book of the Dead.
Mom? Open up now. We can be a big happy family again. You don't look so good, Mom.
Evil Dead Rise. Tickets on sale now.
เอาล่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง แบบ ค่อนข้างโหดอยู่นะ เอาจริงๆ คือถ้าเกิดเทียบกับภาคก่อนๆแล้วก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เหมือนว่าแบบรวมหนังสยองขวัญน่ะมาไว้ในเรื่องเดียวเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนห้ามพลาดนะสำหรับคอหนัง horror นะทุกคนนะคอคอหนังสยองขวัญเขย่าขวัญอย่างเงี้ยห้ามพลาดเลย ผมก็เป็นหนึ่งในที่แบบ อืมตื่นเต้นเนี่ยรออยู่ว่าจะได้แบบไปดูไปชมรอบสื่อไหมอะไรอย่างงี้ เพราะว่าแบบอยากดูมาก เออพอ รู้ตั้งแต่ว่าแบบที่เมเจอร์ประกาศออกมาว่าแบบเฮ้ย มันจะต้องมีเรื่องนี้แน่เลย รู้ตั้งแต่ตอนที่แบบยังไม่มีตัวอย่างหนังแบบ official ออกมาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ตื่นเต้นมากๆเลยว่าอยากจะดูมากๆ เอาล่ะ ใครเป็นแฟนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะว่าแบบเฮ้ยใครเป็นแฟนบ้างแล้วรออยู่หรือเปล่านะ ผมเป็นคนหนึ่งที่รออยู่นะ ไม่คิดหรอกว่าเขาจะมีใหม่ แต่พอได้รู้ข่าวผมก็คือรีบมาอัปเดตอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ แล้วก็แบบอืมรีบมารีวิวตัวอย่างให้คนได้ชมกันเลยนะ และนี่เป็นตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์ใน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ทุกคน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 เอาล่ะใครชอบก็ มาบอกกันนะทุกคนนะ บ๊ายบาย